อยู่เมืองนอกอะนะ
อา
มีโต๊ะเขียนแบบเขาให้คนละคนละโต๊ะแล้วก็มีหน้าต่างอันโต๊ะหนึ่งก็มีหน้าต่างอันเป็นบริษัทใหญ่
ครับ ครับ อืม
เราก็มีหน้าต่างเราไปซื้อต้นไม้มา
ครับ
แล้วก็มาวางแล้วไอ้หน้าต่างอื่นไม่ไม่ปลูกต้นไม้ใช่ไหมฉันขอวางวางโอ้โห ทั้งทั้งออฟฟิศน่ะมีแต่ต้นไม้อาจารย์
เหรอ
แล้วพอตอนเช้าเราก็มาแต่เช้ามารดน้ำรด
อืม
ตอนลาออกอ่ะขายได้หลายสิบเหรียญ
เหรอ
แม่ม่วงมงคลอีกต้นอันนี้ม่วงเจริญ
อ๋อ ม่วงเจริญอา
ม่วงเจริญ
หลินซาน
ลิ้นสาร
อา เขาว่าเป็นไม้จากเวียดนามจริงไหมครับท่านอาจารย์
คือ ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่คนที่นำเข้ามาชื่อเจริญ
อ๋อ เลยชื่อม่วงเจริญ
อืม
อืม
ก็เอามาขายกันทั่วไปแต่ก่อนแพงมากตอนหลังนี่ไม่แพงนะมันก็ขยายพันธุ์ง่าย
อืม ครับ
ทั้งปีค่ะ
อืม
จะเป็นช่วงๆวางทั้งข้างหน้าข้างหลัง
อา
คือเป็นไม้เล็กคือหมอบอกว่าไม่ควรจะเลี้ยงต้นไม้ที่ต้องยกอะไร
ครับ
ก็เลยมาเลี้ยงไงต้นไม้เล็กๆแต่ก็ชอบอยู่ด้วยเป็นคนเป็นคนซาดิสอะ
อืม <laughs> ยังไงครับอาจารย์ ช่วยขยายความหน่อย
คือ ชอบชอบไอ้ อะไร ข่มขืนไม้ให้มันอยู่ในกระถางเล็กๆอ่ะ
อา บอนไซ
เออ
ครับ
ใช่เพิ่งซื้อมาจากสวนหลวง
นี่
แล้วเผอิญต้องไป
คุณสามีรู้ยัง?
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เผอิญเผอิญต้องไป อุบลไง
อา
เลยปลูกไม่ทัน
เลยยังอยู่ในนี้นะครับอาจารย์ต้องระวังนะครับ
อืม อันนี้เป็น เฟิร์น
อา
เฟิร์นหวายถน่อย
โอ้โฮ หายากมาก
เนี่ยมี
ไม้โบราณล้านปีเลยนะเนี่ย
มีเยอะมากเลย
เหรอ? โอ้โฮ
มันมาเองนะ มันมาเกิดเองมันมาเกิดเอง
มันเรียกกันมาเหรอครับ? อ๋อมันเกิดเอง อ๋อ
คนอื่นเขาซื้อกันกระจุกนิ่นห้าร้อยหกร้อย
อา
นี่มาเกิดเอง
อืม ส่วนขยายพันธุ์เขาใช้อะไรครับอาจารย์?
สปอร์สปอร์อย่างเดียวเพราะเป็นเฟิร์นที่ไม่มีราก
อืม ครับ อืม เป็นพืชชั้นต่ำ
พืชชั้นต่ำพืชดึกดำบรรพ์
อืม ครับ ชั้นต่ำไม่ได้หมายความว่าอยู่ชั้นล่างนะครับ
ฮะฉัน
<laughs>
คือดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์เนาะ มีอยู่โบราณล้านปี
แล้วก็ต้นนี้ก็ ไปญี่ปุ่น
ศุภโชค อา
แล้ว คนญี่ปุ่นให้มา
เหรอครับ
ตั้งแต่ต้นแค่นี้นี่ยี่สิบปีแล้ว
อืม เขาเรียกต้นอะไรครับอาจารย์?
อ่าสุปโชค
ศุภโชคเนาะ
เขาเรียกอะไรนะ chestnut ใช่ไหม
อา
chestnut
ครับ
แล้วไอ้นี่ไอ้นี่นะ
นี้เปล่า?
ก็ ไม่เขาบอกว่า
มะตูมซาอุมะตูมบาเลน
มัน อ้าวมะตูมแขก
อืม
แต่เขาบอกว่ามันไม่มีเม็ดอ่ะไม่มีลูกแต่นี่มีลูกทุกยอดเลย
ครับ ครับ
แปลกจัง
มีมีครับอาจารย์แล้ว
ไม่เคยเห็นเลย
คนอีสานชอบมากเลยเนี่ยเด็ด
เออใช่ใช่
อ่า
นี่เห็นลูกมันน่ารักเราไม่ได้ชอบกินหรอก
ครับ อืม
แต่เห็นเอ้ยแตกออกมาก็มีลูกก็มี
ครับ
เพื่อนเลี้ยงต้นเบิ่มแล้วเขาบอกไม่เคยเห็นลูกเลย
อืม ครับ
ทำไมงั้นไม่รู้
อืม โอ้นี่แค่มุมนี้มุมเดียวนี่ผมว่ามีเป็นหลายชนิดมาก
อ่า ไอ้พวกนี้กำลังอินเทรนด์อยู่
ๆครับ
หมากผู้หมากเมีย
เป็นหมากคู่หมากเมียแต่อาจารย์ทำแคระใช่ไหมครับ
ไม่มันพันมันแคลง
พันธุ์มันแคระอยู่แล้ว
ซึ่งไม่ค่อยมีคนเล่น
อ่า
เพราะอาจารย์ไม่ชอบอะไรที่มันใหญ่โตเบอะบะ
ใหญ่โต ครับ อืม ได้ได้จดบ้างไหมครับท่านอาจารย์ครับว่ามันมีอยู่กี่ชนิด
ไม่ได้จดเลย ไม่เคยจดเลย
มัน มันมาเรื่อยๆคำกล่าวที่ว่าต้นไม้ต้นสุดท้ายไม่มีจริงบางคนบอกว่าอันนี้ฉันจะเลิกเลี้ยงแล้ว
เออมาเรื่อยๆ
มีจริงไหมครับอาจารย์ครับ
เลิกเลี้ยง ก็คือป่วยติดเตียงแล้วมั้ง
<laughs> แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมากันเรื่อยๆนะครับท่านอาจารย์ถึงบอกว่าโอ้ยฉันไม่เลี้ยงแล้ว
ก็เมื่อวานเนี้ยบอกว่า
ครับ
เออ ไปกินข้าวกันกับน้องๆสถาปัตย์บอกว่าเนี่ยฉันจะเลิกแล้วแล้วมีคนบอกอย่าไปเชื่อนะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวมาเรื่อยๆนี่ขออนุญาต
บอก อย่าไปเชื่อ
ตรงนี้คือเข็มม่วงไหมครับท่านอาจารย์ครับ
เข็มม่วง
โอ้ยดูสิ กำลังออกดอกเลย
ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงแล้วนะ
ครับ แต่ทีนี้เขานิยมปลูกเป็นไม้พับลิกครับอาจารย์ครับ ปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆแต่ว่าจะเห็นดอกยากหน่อยเพราะตัดแต่งแบบเสมอแป๊ดเลยครับอาจารย์ครับ
อ่า ต้นนั้นก็ เข็มเข็มอะไรเข็มป่า
อ่า
กำลังออกดอก
ครับ
เอาคนมา ทำต้นไม้ตัดซะเหี้ยนเลยโอ้โหฉันแทบเป็นลม
อืมเสียดาย
อืม
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็แตกอาจารย์บอกเธอไม่รู้เหรอ
อืม
เดี๋ยวของเธอน่ะมันต้องหน้าฝน
ครับ
เพราะว่ามันมันกำลังจะเข้าหน้าหนาวมันไม่มันไม่แตกให้หรอก
อ่า ต้องเก็บเนาะ อันนี้เป็นไผ่ฟิลิปปินส์
พันแคละ
พันแคระอีกว้าว
เมื่องานสวนหลวงเนี่ยอาจารย์ขายได้หลายตังค์
ครับ เหรอ โอ้ยังปัจจุบันยังทำไม้ขายอยู่
อ๋อทำอ๋อทำอ๋อทำ ทำ
<laughs> อันนี้ก็เป็นแคระเหมือนกัน
อันนี้ก็แคระแต่เขียวธรรมดา
หนวดปลาหมึกแคระและด่างด้วยนะครับสวยงามอย่างยิ่งครับผม
อืม
โอ้ ข้างในนู้นด้วยอันนี้ก็เป็น
เล็บคุดแคระด่างต้นเนี้ยโอ้โหทำเงินให้
เล็บคุดแคระ ด่างเลย
ไม่รู้เท่าไหร่เลยที่ที่เห็นอยู่ที่ร้าน
อ่า
ซื้อมาตั้งแต่ยอดแค่นี้
ครับ
ห้าสิบบาทจากเชียงใหม่
อืม
แล้วก็เลี้ยงจนขนาดนี้
ครับ
นั่นแหละค่ะ
อืม
อันเนี้ยตัดจิ้มตัดจิ้มมันก็ขึ้น
ครับ
เก้าปีนะเนี่ย
อืม เขาคือต้น
โมก
อืมโมกแคระ
โมก โมกเอ่อโมกแคระแต่ว่า
แคระจริงจังเลยนี้
บางทีออกดอกเต็มเลยสวยไต้หวัน
อืม
แล้วก็อะไรไอ้
ท่านอาจารย์จำต้นไม้หมดได้ยังไงเนี่ย
หมดก็เลี้ยงเองอะ่ะเหมือนลูกอะ่ะเรามีลูกกี่คนเราก็ต้องจำได้
อืม ครับ
ไหนฮะ
เนี่ยครับ ใบขาวๆนี่คืออะไรครับ
อ๋อขาไก่ด่าง
เหรอ
ขาไก่ด่าง
ทำไมมันด่างพิเศษกว่า
สวยเนี่ยสวย
ที่อยู่ขายตามท้องตลาดมันไม่ใช่แบบนี้นะครับอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อันเนี้ยต้นเนี้ยนะต้นต้นที่ทำชื่อเสียงให้โรงแรมปักในเลิศอ่ะ
มัน เหรอ
เขามีอยู่พุ่มหนึ่งโอ้ยใครไปก็แล้วเราไม่รู้ได้มาได้ไง
มันด่างพิเศษมากเลยนะครับอาจารย์ มัน มันไม่ได้ คือปกติขาวมันจะไม่ขาวแบบนี้เนาะ
อืมมันสว่าง
ขาวจะไม่ อ่า
นี่นี่นี่ไงนี่ไงมัน
อุ้ยตาย
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะพวกนี้ไงเนี่ย
เนาะ อันนี้เป็นเข็มเหรอครับ
สาวๆเห็นก็กรี๊ดกรี๊ดวันนั้นนะนะ
ใช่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 
อ่าดูสิ อ๋ออาจารย์นิยม
วันนั้นมีรางวัลไปให้คนละกระถางเล็กๆโอ้ดีใจกันนะ
อืม
<laughs> เมื่อเช้าไอ้เจี๊ยบยังถามมาว่าเลี้ยงดูยังไง
อ่า ต้นเล็กมาก
เนี่ยเลี้ยงในก้อนหินในไอ้หินฟองน้ำ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำ
หล่อๆไว้
หล่อไว้
ครับ โอ้โห ต้นดอกขาวๆนี่คือต้นอะไรครับท่านอาจารย์ครับ
อ่าหัวนั่นยังไม่ได้ตัดทรงมันเลย
อืม
เอ่อข้าวตอก
เหรอ
ข้าวตอกเกาหลีข้าวตอกอะไร
อืม โอ้โห นี่ทุกทิศทุกทางมีเล็กๆไปหมดเลยนะครับท่านอาจารย์ครับ
เนี่ยกระถางเล็กๆ
เกินยี่สิบปี
เกิน
ว้าว อาจารย์ดัดทรงเขาเองไหมครับ
ซื้อ มาเปล่าเกิดธรรมชาติซื้อมาจากฮาวาย
อ๋อ เหรอ
นานแล้ว
โอ้โห
คือชวนชมเนี่ยนะ
ครับ
มันมีอย่างหนึ่งที่เราจะทำแคระลำบากเพราะว่าใบมันไม่เล็กลงแต่ต้นเนี้ยใบเล็กตั้งแต่ซื้อมาแล้ว
อืม เล็กจริงครับท่านผู้ชมครับดูครับ
เออ
เป็นเพราะว่าเขาอยู่กับอาจารย์ยุพดีไหม
ไม่ใช่อะค่ะก็ลูกชายยังโตเลย
<laughs> แล้วดอกเล็กๆนี่คืออะไรครับอาจารย์ครับนี่
อ่าเชอร์รี่แคระ
อ๋อ
หรือเพราะว่ามันมีลูกแดงๆเล็กๆไง
อ่า
หรือเขาเรียกบางบางคนเขาเรียกยี่เข่งแคระ
อืมเพราะว่าดอกเขาคล้ายนะครับ อาจารย์มีเคล็ดลับยังไงครับที่ทำให้เจ้าไซไพศักดิ์เขาแคระ
ไม่เคล็ดลับอะไรอ่ะ
คือ
อย่างอย่างต้นเนี้ยนะเขาเลี้ยงกันใบเป้งเป้งใหญ่
ครับ
ก็เราใส่กระถางเล็กมันไม่มีอะไรกินอดอยากมันก็ต้องใบเล็กเหมือนไงเด็กเอธิโอเปีย
อืม ครับ
แล้วก็ตัดยอดมัน
นี่ ครับ อันนี้ไม่ใช่พูดเล่นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือวิทยายุทธที่ท่านอาจารย์ยุพดีให้ถ่ายทอดให้เลยนะครับ ถ้าท่านอยากให้เขาแคระแกรนก็ต้องอาหารน้อยนะครับ
อ่า
อ่าจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
คือภาชนะเล็ก
อืม จะช่วยควบคุมได้
เขาก็ไปไหนไม่ได้
ครับ อืม โอ้
เนี่ยปัตตเวียอันนี้ปัตตเวีย
ครับ ชาปัตตเวีย
เป็นแดนสนธยานะตรงเนี้ย
อืม
สามีไม่เคยเข้ามาเลย
เพราะไม่อยากชอบสวนไม่ชอบไม่ชอบสวนแบบนี้
ไม่ไม่ชอบอะไรที่มันเล็กๆคือเมื่อก่อนนี้มีกระถางเล็กๆเนี่ยปลูกเราไม่อยู่เขาก็รดน้ำให้กระเด็นหายไปหมดเลย หาไม่เจอเลยอะแบบหายหายหายสับสูญ แค่ค่ะปกติ
อ๋อ
แต่อาจารย์ตัดมาปักปักปัก
อ๋อเพิ่งมาปักไว้
นี่มายาลาบนะเนี่ยปลูกเอาไว้ดูว่าแผ่นดินไหวมันก็จะถูก
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ถ้าเกิดเรา
เออ
นี่นะครับ เราก็จะกลไกธรรมชาติ อาจารย์ยุพดีจะดูเรื่องนี้ด้วย โอ้กระจุ๋มกระจิ๋ม
อาจารย์เอามาก็ตั้งชื่อว่าเขามีรวยไม่เลิกรวยอะไรแต่บอกนี้รวยล้นฟ้า
ครับ อืม
คือมันทะลักขึ้นมา
<laughs>
แหมขายดีแต่ก่อนนี้ขายหัวละร้อยตอนนี้เยอะแยะ
ครับ
ขายถูกแล้วไม่มีในตลาดละมุจลิน
อืม อ่า
มุจลิน
ครับ
ไม้คิวบาอุ้ยต้นนู้น
อ๋อ
มีอีกต้นนึงใหญ่กว่านี้อีก
คืออะไรครับท่านอาจารย์
ฮะอ่าเขาเรียกพีเลีย
อืม
เมื่อตอนมาใหม่ๆก็แพง
ครับ
เนี่ยขนาดเจ้าของบ้านกัมปูเนี่ยเขาเอามาแขวนขายเราก็อยากได้เขาก็ไม่ยอมหยิบให้
ครับ อืม ครับ ครับ อันนี้ใบเล็กนะ
พอมาดูราคาเท่าไหร่ไหมเจ็ดร้อยกระถางเล็กกว่านี้
อืม ครับ
เขาก็เลยกระตุกมาให้สามสามก้านเนี้ย
อ่า
ฉันขยายได้เยอะแยะเลย
<laughs> โอ้โห เจ้าใบจุดๆนี้คืออะไรครับท่านอาจารย์
อ่าชื่อฝรั่งไม่รู้นะเราเรียกกันละอองดาว
อ่า อ๋อ นี่นะ
เป็นไม้ที่จะสูญพันธุ์แล้ว
อืม
เพราะไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
ครับ ใบสว่างมากๆอืม
วันก่อนมีคนเข้ามาซื้อไอ้หน้าวัวที่ใบมันเป็นกำมะหยี่ลึกๆขายไปต้นละสามร้อยไปเห็นที่บ้านกระปูขายเจ็ดพันห้าฉันอยากจะเป็นลม
<laughs> ฉันทำอะไรลงไป
ด้วยความไม่รู้เลย
ครับ แล้วนั้นก็เป็นไม้พวกมอนเซรา
มอนสเตอร่า
ครับ
นั่นลูกชายเขาชอบปลูก
อ้าวเหรอ
แต่เราชอบของเล็กๆลูกชายเขาชอบเป้งๆใหญ่
ครับ อืม ชงโคด่าง
มีมีคนถามทำไม ไม่ชอบถือไม้เท้ามันลืมเรื่อย อินเดียกับ Song of Jamaica
เหรออันนี้ฝีมือพี่จิ๋ว
อ่า เมื่อก่อนนี้ยอดละร้อยเขาขาย
อ๋อ ครับ Song of India
กับ Song of Jamaica
กับผสมออกมาเป็นอันนี้ เป็นซอง
อันนี้เป็น Song Song of Siam
โอ้ Song of Siam หน้าตาแบบนี้ อ่าไหม
อืม เราเรียกกันใน
หางกระรอกแดง
เราเรียกกันว่าอะไรนะ
หางกระรอกแดงไหมครับ
หางกระรอกแดง
อ่า นี่สำหรับท่านที่ต้องการชงโคด่าง ก็มีไซส์นี้ก็มี
มีไซส์เดียวเนี่ย
อ่า
เพราะว่าตอนมาแล้วก็วางทิ้งไงเนี่ย
ครับ
นี่ไอ้ต้นนี้ไม่ได้รดน้ำอ่ะวันนี้
อ่า สวยนะโอ้นี่นกกระทาไม้เดิมไม้เดิมนี่
โอ้โหมันเก่าเนอะ
นี่ ใช่ไม้สวนดั้งเดิม ถ้านักจากสวนไหนนึกถึงอันนี้ก็แสดงว่าเป็นนักจากสวนเดิมละ
นกกระทา
เออ
ศรียลา
ศรียะลาว้าว
อโศกศรียลา
อืม
ดอกเยอะเยอะ
แล้วเขาชอบน้ำหวานนะเขาชอบน้ำหวานมากเลย มดอ่ะ
อ๋อ
เรื่อยใช่ไหมครับอาจารย์เนี่ย
รดน้ำไปเรื่อยๆ
อย่าบอกนะว่าเดินมารถเองตอนเช้า
เดินรดเองไม่มีใครรดให้
อุ้ยตาย
เนี่ยรดเองทุกวัน นี่คือหูปลาช่อนแคระ
อ่า แต่มันโดนหนอนลุมหน่อยช่วงนี้
ใช่
อืม
มันช่วยฉลุให้
ฟังรุ่นนี้พูดถึงเรื่องต้นไม้นี่ จะมีความอะไรนะ มองเห็นสัจธรรมใช่ไหมครับท่านอาจารย์
สัจธรรม
อ่า แสดงว่าปลูกเลี้ยงต้นไม้นี่เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมันมากไหมครับอาจารย์หรือว่าไง
ก็ทำให้เลี้ยงแบบพ่อค้าที่เขาจะเอาไปทำกำไรก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
แบ่งกันกิน
แบ่งกันกินนะ
เห่าเพื่อ
อันนี้คล้ายกับเป็นแดงกิริบูลไหม
ไอ้ อ่า เขาเรียกต้นกุ้งอ่ะ
อ๋อเหรออันนี้ก็กุ้ง
แดงคีรีบูนอยู่ตรงนู้น
อ๋ออันนี้เป็นต้นกุ้ง
เอ่อ shrimp shrimp plant
อ๋อเหรอเป็นทริม
ฝรั่งเรียก shrimp plant
อ่า
มันจะแดงแป๊ด
อาจารย์ครับต้นนี้ผมไม่เคยเห็น
อ๋อ American Beauty
เหรอโอ้โหนี่นะครับ American Beauty
คู่กับ Ugly American American Beauty
เออ Ugly American นี่ต้องหาหน่อยนะ <laughs> เป็นพุทธด่างใบใหญ่
นี่แก้วเพาะเองนั่น
อุ้ยตายอาจารย์ครับผมเห็นอาจารย์มีกระถงกระถางอยู่นั่นคือพื้นที่ทำงานของอาจารย์
เยอะมาก เพราะเมื่อก่อนจัดสวนไง
อ๋อ อ่า
มีเป็นพันๆใบอะ
โอ้โห
แน่นจนไม่รู้จะแน่นยังไง ไม่มีปัญญาจะย้ายกระถาง
อโศก ต้นไม้ตายคือหน้าตาแบบนี้
ต้นไม้ตายแบบเนี้ย
อ่า
คือมันไปหลงอยู่แล้วมันรดน้ำไม่ทั่ว
ครับ ไม่ทั่วเนาะ
อืม
อันนี้จะไม่ฟื้นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อย่างฝืนแล้วเอาไปเผาได้แล้ว
เผาได้เลยอาจารย์ดูไงครับว่าต้นไม้
นี่ขูดขูดนี่ขูด
เขาจะ อ่า
ถ้าลำต้นยังเขียวอยู่ก็พอจะรอด
ครับ
แล้วก็ใบแห้งติดต้นอย่างนี้ไม่รอด
อ่านี้เป็นอาการบ่งชี้
ถ้าจะตายจะร่วงหมด
ครับ
อืม
อืม ถ้าแห้งติดต้นแบบนี้บ่งชี้ได้เลยว่า
อ่า ไม่รอด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโคม่า
แล้วก็ขูดดู
ครับ
ขูดดูก็ได้
ขูดผิวเปลือกเนาะ
ถ้าถ้าเปลือกยังเขียวอยู่ก็
ครับ
รอดได้
อืม
เนี่ยดูตอนไม่อยู่เนี่ยมัน
อืม
มันไม่ทั่วเนี่ย
อืม คือบางทีเราลดเราโชย
กรอบกรอบ
เราโชยจากด้านบนเราไม่ลงไปข้างล่างเนาะ มันก็เลยทำให้ไม่ถึง
เขาอ่ะไม่ใช่เราจะลดแบบนั้นเดี๋ยวเย็นนี้อาจารย์ต้องมาลด
อืม ครับ ครับ
ยาหยี
โอ้ชื่อเพราะเพราะ
ยาหยี มีสีชมพูด้วย
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่าสีชมพู
อ่า
ยาหยีเหมือนกัน
ยาหยีสีชมพู เขาเป็นไม้พุ่ม
ไม้พุ่มเล็ก
อืม
นี่พริกขี้หนู
ครับ
เพาะเอาไว้แจกคน
อืม
นี่กระถางพวกนี้คือคืออาจารย์เอาเม็ดมาจาก ลูกสาวไปปลูกให้ลูกสาวแล้วเขาไม่กินกัน
อืม
โอ้มาทีเป็นถุงๆ
คืออะไรครับอาจารย์
มะยมแดง
อ๋ออุ้ยเอกได้ไปเยอะเลยนี่
เนี่ยกระถางละสามต้นนะเนี่ย
โอ้โห
เพราะว่าขี้เกียจปลูกมาก
ครับคนรักต้นไม้เห็นต้นไม้ปุ๊บนี่รู้เลยนะครับว่านี้แห้งแล้ว
เออใช่
รดน้ำไม่ถึง
ต้นนี้อาจารย์ก็เอามาจากเมืองนอกนะเนี่ย
อืม
แล้วก็ ไม่ หมดบ้านไปแล้วเพิ่งไปเห็นก็เลยซื้อมา
ครับ ต้นอะไรครับอาจารย์
เอ่อบานมะรุโรยจิ๋วดอกดอกเหมือนบานมะรุโรยแต่เป็นเล็กๆแล้วก็เป็นช่อ
อืม ครับ เล็กกว่า มือเย็นเชื่อว่าในตอนนี้ประสบการณ์ที่ท่านอาจารย์ยุพดีได้เล่าให้เราฟังนั้น คงสร้างแรงบันดาลใจให้ไม่น้อยเลยครับ
Okay.
หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านที่กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและถ้าหากท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับรวมไปถึงท่านที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงแล้วท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับสวนของท่านแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับมีให้เลือกทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงโดยที่จัดการโรคและแมลงต่างเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายไว้อยู่ในสวนของเรานะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยรวมไปถึงถ้าสะดวกทาง ไลน์ก็สามารถจะสั่งซื้อทาง ไลน์ ได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถแอดไลน์แล้วคุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงเลยครับผมในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ยุพดีเลื่อนฉวี แล้วก็หนังสือเล่มนี้ที่ท่านอาจารย์ฝากมาถึงคนรักต้นไม้ด้วยนะครับ และหวังว่าในโอกาสต่อๆไปคงจะได้มีโอกาสไปพบปะพูดคุยสนทนาภาษาคนรักต้นไม้กับท่านอาจารย์อีกนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแล้วก็แอปพลายเคมประเทศไทยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับหลายๆท่านที่ได้มีโอกาสดูไลฟ์ต่างๆของมือเย็น แล้วก็ปรารถนาที่อยากจะได้งานเขียนของท่านอาจารย์ยุพดี เขียนไว้นะครับ ซึ่งลูกศิษย์ในสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้รวบรวมไว้เป็นหนังสือเล่มนี้ มีเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับ ก็ รอรับชมในไลฟ์ของมือเย็นครับ จะจับรางวัลแล้วก็แจกหนังสือร่มไม้ชายคาของท่านอาจารย์เป็นผู้ประพันธ์ไว้ด้วยนะครับ